คือเอ่อพี่ท่านนี้ก็ถามมาบอกว่าพี่สาวของสามีจะส่งไลน์มาประมาณวันละสามสิบกว่าครั้งนะสามสิบกว่าเรื่องสามสิบกว่าข้อความอ่ะ เอ่อซึ่งพี่ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างเพราะไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญอะไร ปัญหาคือเธอจะต้องโทรมาถามว่าเราอ่านทุกเรื่องหรือเปล่าอ่านหรือยังอะไรบ้างคล้ายกับต้องส่งการบ้านว่าเธอส่งข้อความมาเรื่องอะไรบ้างนะ จะบล็อกเธอก็ไม่ได้เพราะเป็นพี่ของสามี ถ้าตอบว่าไม่ได้อ่านเพราะไม่อยากโกหกเธอก็จะโกรธ ด่าทอบางทีถึงกับใช้คำหยาบนะ พี่รู้ตัวว่าโกรธแต่ไม่เคยตอบโต้อยู่กับลมหายใจของเราใช้วิธีเงียบไม่พูดแต่เธอไม่รู้สึก อ พอเห็นเราเงียบก็ด่าว่าไปเรื่อยๆจนเหนื่อยแล้วก็วางไปเองเนาะ กรณีแบบนี้ควรทำอย่างไรดีคะพี่เกรงว่าตัวเองจะสติแตกเข้าสักวันหนึ่ง เพราะที่ผ่านมาต้องใช้สติไม่ให้จิตเกิดโทสะหรือเมื่อเกิดโทสะก็รู้สึกตัวไม่รู้จะทนต่อไปได้นานเท่าไหร่สามีเป็นคนให้มาถามเพราะเขาก็โดนพี่สาวคนนี้เล่นงานคิดว่าเป็นกรรมเก่าแต่เราจะสร้างกรรมใหม่แบบไหนล่ะคะถึงจะผ่านไปได้ เมื่อก่อนไม่มีไลน์ สองสาม เดือนจึงจะโดนด่าสักครั้งเดี๋ยวนี้มันเกือบทุกวันนะคะนะ โอเคนะ ผมมีทางเลือกให้พี่ดังนี้นะครับอันที่หนึ่งนะคราวหลังก็อ่านผ่านๆไปนะเวลาเขาถามก็จะได้ตอบว่าอ่านแล้วแต่ไม่มีความเห็นอะไร no comment นะ อันนี้ ตอบแบบ รองนายกประวิตรเลยนะรองนายกประวิตรเนี่ย คราวก่อนที่โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ เขาอภิปรายกันอยู่เป็นวันๆเลยนะท่านตอบแค่ห้าวินาทีท่านตอบแค่ว่า ทั้งหมดที่กล่าวมาไม่เป็นความจริงเลยครับ <laughs> จบแค่นี้จบ เราก็เอาอย่างเงี้ยไป apply ใช้ดูบ้างนะฮะ ที่พูดมาที่ส่งมาอ่านหมดแล้วแต่ไม่ใช่ไม่มีอันไหนเป็นความจริงเลยนะตอบไปแค่นี้นะฮะ เขาก็จะว่าเราไม่ได้ว่าไม่อ่านนะครับนะ วิธีที่สองนะครับวิธีที่สองคือตอนที่เขาพูดไม่ดีนะเราเริ่มรู้สึกว่าเขาใส่ เขาใส่อารมณ์เข้ามาแล้วเราก็เอาหูโทรศัพท์เนี่ยวางไว้นะไม่ต้องฟังอะไรนะไม่ต้องฟังอะไรก็ ปล่อยผ่านอย่างนั้นนะฮะใช้วิธี ignore ละเลยไป อันนี้จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำหรอกแต่ว่ามันเป็น option หนึ่งที่พอใช้ได้ที่เอาไว้ใช้เป็นบางครั้งบางคราวได้นะเพราะว่าเราอาจจะไม่พร้อมที่จะฟังตลอดเวลาวิธีที่สามนะครับถ้าเกิดจะฟัง ให้พี่ลองไปโฟกัสอยู่ดูที่จิต จิตของของเราเองนะครับ ว่าตอนที่เขาพูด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 มานะเสียงมากระทบหู เรามีความรู้สึก มีความคิดอะไรผุดขึ้นมาในตอนนั้นบ้างนะอันนี้เป็นเทคนิค การ ภาวนา ที่เขาเรียกว่าดูจิตนะดูจิตนะ ดู ดูความรู้สึกในใจเราแล้วก็ดูความคิดที่มันผุดขึ้นมานะเช่นไม่ชอบอึดอัดรู้นะรู้ว่าไม่ชอบรู้ว่าอึดอัด โกรธรู้ว่าโกรธนะครับ รู้สึกอยากจะด่ากลับไปนะก็รู้ว่าอยากนะครับนะทำนองนี้นะฮะเราโฟกัสที่ใจเราเป็นหลักไม่ใช่โฟกัสที่คำของเขานะฮะ อันที่สี่นะวิธีที่สี่นะซึ่งอันนี้มันต่อเนื่องกับวิธีที่สามได้ หลังจากที่ดูจิตใจเราเนี่ยลองฟังเขาแล้วไป รับรู้สัมผัสถึงความรู้สึกที่เขากำลังมีอยู่ตอนนั้นฮะ คนที่มีอารมณ์ประมาณว่าชอบโทรมาแล้วก็ด่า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 เนี่ยนะ มันไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกครับที่ จิตเขาปกติแล้วมีความสุขที่เขาจะทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรา สามารถเข้าใจเขาได้เลยว่าการที่เขากำลังพูดอยู่ใน อาการแบบนั้นเนี่ยสภาวะจิตของเขาสภาวะอารมณ์เนี่ยมันคือความรู้สึก ทุกข์ใจนะคับแค้นใจนะครับ ขุ่นเคืองใจงั้นเมื่อเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยเขามีความทุกข์เขามีความคับแค้นขุ่นเคืองใจ เราย่อมสามารถเจริญเมตตาให้เขาได้ว่าชีวิตเขาเนี่ยต้องทุกข์กับวิธีคิดแบบนี้มานานแล้วนะ แต่เขาแค่ไม่รู้ตัวและ ดังนั้นเลยอาจจะต้องเป็นแบบนี้ไปจนกระทั่งอีกนานนะจนวันสุดท้ายของชีวิตเขาก็จะต้องตายไปกับสภาวะจิตแบบนี้ซึ่งแน่นอนนะว่าเขาต้องลงอบายนะมันมีทางไปเป็นทุคติภูมิคนที่ต้องลงอบายนะตายลงไปแล้วไปเกิดในภพภูมิที่ลำบาก ลงไปล่างๆเนี่ยมันต่ำกว่ามนุษย์ลงไปเนี่ยลำบากทั้งนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่แค่คนน่ารำคาญอย่างเดียวครับเขายังเป็นคนที่น่าสงสารอย่างยิ่งอีกด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเขาในมุมนี้แล้วเนี่ยใจเราจะเริ่มมีเมตตาเกิดขึ้นนะ จะเมตตาตัวเองไปด้วยก็ได้ว่าเออเนาะเราก็ไม่เคยตอบโต้ไม่เคยคิดร้ายกับเขาเราก็ยังต้องรับวิบากของเราแบบนี้นะต้องมาเจอ พี่สามีเป็นคนแบบนี้แล้วก็ตอแยกับเราทุกวันเนี่ยเห็นไหมสงสารใจเราได้แล้วก็สงสารใจเขาได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเราสามารถตอบเขาถ้าใจเรามีเมตตาเกิดขึ้นเราก็ตอบเขาไปว่าเรารู้สึก เห็นอกเห็นใจนะในความรู้สึกทุกข์ของเขาตอนนี้นะเพียงแต่เราคงไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้นอกจากรู้สึกเห็นใจอย่างเดียวเพราะที่เขาพูดมาเนี่ยเขาเข้าใจผิด แล้วมันไม่ได้เป็นความจริงเลยนะอะไรเงี้ยทำนองนี้นะฮะงั้นมันมีตัวเลือกอยู่สี่ตัวเลือกนี้นะครับพี่ลองไปพิจารณาแล้วลองใช้ดูนะครับท่านอื่นที่ต้องอยู่ในสถานะแบบนี้ต้องอยู่กับเจ้านายที่พูดจาไม่ค่อยดีอยู่กับคนที่พูดจาไม่ดีกับเรา มีโทสะ ชอบแบบใส่อารมณ์ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะก็ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับนะทวนให้อีกทีนะสี่วิธีทำอะไรบ้างหนึ่ง อ๋อแต่นี่มันเฉพาะของเขาเนาะคืออันนี้คือ คุณที่ถามมาพี่ที่ถามมาเนี่ยเขาโดนด่าเพราะว่า ตอบตามความจริงไม่ต้องการโกหกคือพี่คนนี้เขารักษาศีลห้านะฮะเขาไม่ต้องการโกหกว่าไอ้ข้อความที่ส่งมาสามสิบกว่าข้อความเนี่ยไม่ได้อ่านเลยนะเพราะไม่ได้คิดว่ามีความจำเป็นจะต้องอ่านไม่คิดว่ามีประโยชน์เนาะ แต่ <coughs> พอ ครั้งหน้านะเพื่อไม่ให้เขาด่าได้ในเรื่องนี้เราก็อ่านซะหน่อยหนึ่งแต่อ่านผ่านๆนะครับนะอ่านผ่านๆไม่ได้อ่านเอาเรื่องอ่ะ อ่านอ่านเอาเอา เหมือนกับเป็นหน้าที่ที่ต้องอ่านแล้วก็อ่านผ่านไปนะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะพอเขาถามว่าอ่านหรือยังเราก็จะได้ตอบว่าอ่านแล้วนะไม่ต้องโกหกเห็นไหมเราไม่ได้โกหกนะ เพียงแต่เราไม่ได้ใส่ใจถ้าเขาถามว่าอ่ะแล้วยังไงเราก็บอกอ๋อก็ไม่มีความเห็นอะไรนะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะอ่ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเนาะทำนองนี้วิธีที่สองคือถ้าเขาพูดโทรศัพท์มาตอนที่เขาพูดไม่ดีนะเราก็วางไว้นะ ให้มันมีเสียงงงแงงงแงงงแงงแต่เราไม่ต้องไปรับรู้มันนะอ่าพอพูดจบแล้วค่อยมาฟังต่อครับครับครับเนี่ยนะอ่ะวิธีที่สามคือถ้าฟังนะเราจะตั้งใจฟังก็ใช้วิธีโฟกัสที่จิตใจเราเองนะครับดูความคิดนึกปรุงแต่งความรู้สึกต่างๆที่ผุดขึ้นมาในใจเราอย่าไปโฟกัสที่คำพูดเขามากนักนะครับฟังแล้วก็ให้มันผ่านไปนะให้มันผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาไปแต่มาโฟกัสอยู่ที่ใจเราอย่างนี้นะครับสี่วิธีที่สี่คือลองฟังสิ่งที่เขาพูดมาแล้วพยายามไป เข้าใจเขาดูซิว่าตอนนั้นเนี่ยสัมผัส เราสัมผัสความรู้สึกเขาเนี่ยความรู้สึกเขาเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะหรือเป็นกลางๆนะ ความรู้สึกเขาเนี่ยมันมี โทสะโมหะ หรือความโลภหรือมีความอะไรอยู่บ้างอยู่ในนั้นเนี่ยใจเขาเนี่ย พูดง่ายๆนะเอาแค่คร่าวๆก็คือว่าเป็นสุขเป็นทุกข์หรือว่าเฉยๆนะใจเขาเนี่ยถ้าเรารู้สึกได้ว่าเขาเป็นทุกข์เราก็จะเริ่มมีเมตตาได้นะก็เจริญเมตตาให้เขาไปนะอันนี้เป็นสี่วิธีนะสามารถเลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยนะครับ